สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นจ้า มาพบมาพ้อกับแม่บัวอีกแล้วเนาะค่ะเนาะชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะมื้อนี้มาพ้อกันบรรยากาศสบายๆข้างบ้าน เมื่อวานนี้มีผู้ใดได้เบิ่งคลิปแม่บัวแน่จ้า แม่บัวก็มีคลิปหลายอยู่เด้อสิทยอยทยอยลงให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่จ้าออนซ้อนหลายพี่น้องถ่ายแล้วก็เสียดาย ค่อยๆทยอยลงเรื่อยๆเอาให้พี่น้องเบิ่งเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะก็มีบรรยากาศไลฟ์สดอยู่นะคะ ไลฟ์สดเบิ่งเลือกเบิ่งได้หลายช่องหลายบ่อน แต่ว่าก็อยากให้สนับสนุนช่องแม่บัวแน่เด้อเข้ามาเบิ่งมาติดตามมากดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่บัวแน่ค่ะ เวลาแม่บัวมีคลิปใหม่ๆสิได้มา เปิดให้เห็นให้เบิ่งสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อวานนี้แม่บัวก็ได้ไป เก็บบรรยากาศวัดบางปิ้งเนาะได้ไปพ้ออีหลาน้อยให้สัมภาษณ์ นางน่ารักมากเลยให้สัมภาษณ์บ่ได้ แบบว่าเก้อเขินเนาะค่ะเนาะพูดจาน่ารัก พูดจาน่ารักนักแสดงทุกคนน่ารักมากไปเจอน้องเบลนิพาดาแล้วก็เจอน้องน้ำแข็งเจอพี่ตุมตามพี่การ แล้วก็ หลายผู้หลายคนพี่น้องแม่บัวก็อยู่ฮอดเปิดตัวหนังยามมื้อแลงเนาะเพราะว่ามันไกล แม่บัวไปสมุทรสาครเนาะไปแล้วกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืน อันตรายก็ไม่อยากกลับดึกก็แม่บัวเดินทางไป เมื่อวานแม่บัวเดินทางจากรามอินทราไปวัดบางปิ้ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพี่น้องเอ้ยไปพ้อเครนเขาเจ้าล่มที่มีข่าวเมื่อ 2-3 มื้อที่แล้วเนาะเขาเจ้าก็ยังซ่อมอยู่เพิ่นปิดถนน ฝั่งขาออก เราต้องเลี้ยวรถไปไกลแบบเข้าเส้นเอกชัยแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาใหม่แล้วค่อยๆโค้งกลับมา คือ เบิ้ลระยะเวลาไปบ่น้อยเลยค่ะ อยู่ตรงนั้นประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> สรุป แม่บัวออกบ้าน9 โมง 8 โมงกว่า กะว่าขึ้นทางด่วนชิลๆสบายๆความที่เราไม่เคยได้ออกไปไหนเนาะไม่ค่อยได้ออกนอกบ้าน ก็คิดว่าขึ้นมอเตอร์เวย์ขึ้นไอ้ ทางด่วนไป สายๆหน่อยรถไม่ติดเพิ่นว่าไปตอนเช้ารถมันคนไปทำงานเพิ่นว่าเดะ อาจจะทันอยู่ไปถึง เที่ยงครึ่งมั้งแม่บัวไปถึงบวงสรวงเสร็จแล้วไปทันให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปทันพระอาจารย์แจก ตะสร้อยข้อมือเป็นสร้อยสีดำๆเนาะ ก็มีโอกาสได้ไปเข้ารับนำเพิ่น มาบูชาพี่น้อง แต่ว่า ก็ได้เห็นดาราเห็นแบบว่าน้องๆพี่ๆน้องๆเพิ่นไปเนาะมีแม่ครูบุญช่วยถ้าจำบ่ผิดเนาะแม่ครูบุญช่วยอายุ80แล้วพี่น้อง เพิ่นมาร่วมแสดงในหนังคายอ้อ แบบ ถ้าผู้ใดเห็นโปสเตอร์แล้วขลังมากเนาะพี่น้องแบบเบิ่งแล้วขนลุก เบิ่งแล้วขนลุกพี่น้อง บาดนี้ อั่น อยู่แม่บัวก็เบิ่งอยู่เก็บบรรยากาศกลางเว็นอยู่ ประมาณหนึ่งแล้วก็มารอช่วงเย็นๆมานั่งนอนพักผ่อนในรถรอช่วงเย็นๆ นักแสดงขึ้นเวทีก็มาเปิดตัว นักแสดงอีกทีบนเวทีแล้วก็มีฟรีคอนเสิร์ตเนาะแม่บัวก็เบิ่งอยู่ฮอดประมาณ 2-3 ทุ่มแม่บัวก็ เดินทางกลับ รามอินทรา ก็ม่วนคนแบบ มาก มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ มันเป็นวันแบบ คนเขาเจ้าจักมันมาแต่ไสพี่น้องแม่บัวไปเห็นแฟนคลับ แม่ๆแฟนคลับที่ไปขอถ่ายรูปรอถ่ายรูปนำอีหล่าเนาะพี่หมอนอิงเขาก็น่ารักมาก เขาก็จัดคิวเป็นคนถ่ายให้คือเพื่อความรวดเร็วน้องจะได้ไม่เหนื่อย แม่ๆบางคนกำเงินไว้ให้แล้วก็ร้องไห้ดีใจที่เห็นอีหล่ามันวะ แล้วแม่ก็ไปเจอพ่อพ่อฮักแม่ฮัก บรรยากาศอบอุ่นมาก กะ ต่อไปเราก็มารอค่ะพี่น้องต่อไปเราก็มารอว่า เมื่อไหร่หนังจะเข้า หนังจะเข้าวันไหนแล้วก็เมื่อไหร่ แต่มื้อนี้ก็เห็นพ่อโจเพิ่นโพสต์ว่า โปสเตอร์หนังไอ้ คายอ้อน่ะได้เข้าไปจัดในนิทรรศการหนังเมืองแคนพี่น้อง พี่น้องเคยได้ยินแต่หนังเทศกาลหนังเมืองคานเนาะ อันนี้ทาง จังหวัดขอนแก่นเพิ่นจัดงานเทศกาลหนังเมืองแคนแบบเท่มากแม่บัวเห็นแล้วขนลุกพี่น้อง ถ้าใครอยากดูอยากนี่ก็เข้าไปดูในเพจพ่อโจเนาะพ่อโจเพิ่นเอาลงไว้ นะเทศกาลหนังเมืองแคน แบบเป็นอะไรที่เนาะ มันมาเหมาะมาเจาะกันพอดี ใบปลิวหนังออกโปสเตอร์หนังออกก็มีงานนี่พอดีแล้วก็ นักแสดงทุกท่านก็ หวังกับเรื่องนี้มากตั้งใจเต็มที่น้องแน็กก็ เป็นดาราสัปเหร่อเนาะ700เกือบ800ล้านละพี่น้อง มาช่วยๆกันนะคนอีสานเฮาบ่ถิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะเราจะมาลุ้นหนังอีสานเรื่องนี้กัน เบิ่งได้ถึงหมอร้องหมอลำแล้วก็ผู้บ่เป็นหมอร้องหมอลำก็เบิ่งได้เรื่องคายอ้อยอครู ครูบาอาจารย์ เพิ่นมีเรื่องเล่าเรื่องนี้ให้เราได้นับถือมาตลอดแล้วแต่พ่อแต่แม่พี่น้อง บ่เชื่อ บ่เห็นอย่าว่าบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าเลื่อนข้ามโฆษณาให้แม่บัวแหน่เด้อ กดติดตามให้แม่บัวด้วยนะจ๊ะแม่บัวจะได้มีเรื่องมาเล่าฮัลโหลโปข่าวให้ฟัง ในวันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า